ครูนะครับผมขออนุญาตติดต่อไปที่สมพงษ์อุมะวันนะครับรอสักครู่นะครับ มอเตอร์ไซค์ต้องมิดสินมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วขับไอ้มอเตอร์ไซค์ไปแล้วมาไหนต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะฮะสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับลุงพร้อมพันธ์
ครับเชิญรายงานเลยครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับเช้าวันพุธที่ 21 เมษายน 2564 นะครับ 5 นาทีสำหรับเพื่อนครูวันนี้ก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยในพี่น้องโดยเฉพาะท่านผู้ปกครองนะครับได้พูดถึงเรื่องของการที่ลูกหลานจะเรียนต่ออย่างไรจะไปสมัครเรียนต่อเข้าม.1 เข้าม.4 จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับตอนนี้เพื่อความกระจ่างแจ้งนะครับตอนนี้ท่านดร.อัมพรพินาสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับก็ได้มีหนังสือด่วนที่สุดถึงผู้อำนวยการเขตพื้นที่เมื่อวันที่ 20 เมษายนนะครับในเรื่องของการ ดำเนินการรับนักเรียนในสังกัดสพฐ.ประจำปี 2564 นะครับซึ่งท่านก็กำหนดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อให้การดำเนินการการรับนักเรียนนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยปลอดภัยนะครับสพฐ.ก็ได้มีปฏิทินการรับนักเรียนพร้อมทั้งแนวปฏิบัติที่ถูกต้องซึ่งจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับโดยย้ำว่าเด็กทุกคนต้องมีที่นั่งเรียนภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2564 นะครับหรือก่อนเปิดภาคเรียน ที่ 1 ในวันที่ 17 พฤษภาคม 2564 นะครับซึ่งการรับสมัครนักเรียนปฏิทินใหม่นี้นะครับก็ดูแล้วนะครับประถมศึกษาปีที่ 1 ก็จะรับสมัครในช่วงของวันที่ 24 ถึง 28 เมษายนนะครับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ก็ 24 ถึง 28 เช่นกันนะครับม.4 ก็ 24 ถึง 28 เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นช่วงเดือนเมษายนนี้นะก็คือ 24 ถึง 28 ก็อย่าลืมไปสมัครกันแล้วกันนะเข้าเรียนต่อทั้งม.1 ม.4 และประถมศึกษา ปีที่ 1 นะครับส่วนโรงเรียนที่มีลักษณะพิเศษที่จัดสอนสำหรับเด็กพิการนะครับก็จะเปิดรับสมัครช่วงวันที่ 24 ถึงวันที่ 30 เมษายนนะครับเพราะฉะนั้นรายละเอียดต่างๆก็ติดตามได้ที่เว็บไซต์ของสพฐ.หรือครูบ้านนอก .com กันแล้วกันนะครับเรื่องของการประกาศผลการสอบโอเน็ตนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับตอนนี้สำนักงานสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาตินะครับองค์การมหาชนหรือสทศ.ก็ได้ทำการประกาศผลการสอบโอเน็ตในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรียบร้อยแล้วนะครับบนเว็บไซต์นะครับซึ่งก็ ประกาศผลทั้งเป็นภาพรวมของโรงเรียนภาพรวมจังหวัดและก็ภาพรวมในรายบุคคลเพราะฉะนั้นท่านผู้ปกครองก็สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของประกาศผลของสทศ.ได้เลยนะครับข่าวดีสำหรับทางท่านเพื่อนครูเรานะครับตอนนี้ท่านตวงอันทชัยนะครับประธานคณะกรรมาธิการการศึกษานะครับก็ได้ลงใน Facebook นะครับแจ้งข่าวดีบอกว่าเมื่อวานนี้นะครับท่านก็ได้เข้าประชุมคณะกรรมาธิการคณะทำงานพิจารณาร่างพรบการศึกษาพ.ศ.
ฉบับที่กำลังจะเสนอต่อรัฐสภาในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับก็ได้ประเด็นที่ควรปรับปรุงและตรงกันนะสร้างความเข้าใจซึ่งกันอยู่5ประเด็นด้วยกันได้แก่ 1 ให้กลับไปใช้คำว่าผู้อำนวยการเช่นเดิมนะครับส่วนครูใหญ่หรือหัวหน้า ต่างๆนั้นคงเลิกใช้นะครับใช้คำว่าผู้อำนวยการอย่างเดียวนะครับ 2 ให้ยังคงใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูเช่นเดิม 3 ให้กระจายอำนาจไปยังสถานศึกษาโดยเร็ว 4 ให้ปรับเปลี่ยนหลักสูตรการเรียนการสอนการวัดประเมินผลเสียใหม่ทั้งระบบให้สอดคล้องกับโลกที่เปลี่ยนแปลงไปและก็ข้อ 5 คือให้ปรับปรุง เปลี่ยนหลักสูตรและกระบวนการผลิตและพัฒนาครูใหม่นะครับซึ่งเบื้องต้นนี้ทางท่านตวงอันทชัยก็แจ้งให้ทราบก็คงจะเป็นข่าวดีนะครับที่ทางเพื่อนครูเราได้รับทราบและก็สบายใจนะครับพูดถึงสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับตอนนี้มาพูดถึงตัวแทนที่สมาชิกจะติดต่อในช่วงของสถานการณ์โควิดนี้นะครับจะติดต่อกับตัวแทนได้ที่ไหนอย่างไรอำเภอท่าพนมครับท่านอำนาจนาชัยหมายเลข 0817087941 นะครับและก็ท่านถาวรจำปานะครับ 0812634789 อำเภอนาแกติดต่อที่ท่านพอไพโรจน์วงชาชมนะครับ 0981524719 อำเภอวังยางติดต่อที่นางเลิศลักษณ์ปัญญาเลิศนะครับ 0810500894 และก็อำเภอประปากนะครับติดต่อได้ที่ท่านผอ.พิชิตโกพล 081262637446 และก็ท่านผอ.ไพรัตน์ชมศิรินะครับ 0817999473 พร้อมที่จะให้บริการมวลสมาชิกนะครับซึ่งตอนนี้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับก็งดใช้ห้องประชุมหนองบึกชั่วคราวนะครับจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับปิดท้ายรายการหน่อยก็แล้วกันท่านผอ.ประคองศิลป์เมืองซ้ายนายกสมาคมอาชาปนกิจสงเคราะห์เพื่อนเสมาธรรมจักรจังหวัดนครพนมมุกดาหารหรือพสน.นะครับแจ้งถึงท่านคณะกรรมการนะครับจะมีการประชุมประจำเดือนเดือนนี้เลื่อนไปเป็นประชุมในวันศุกร์ที่ 7 เดือนพฤษภาคม 2564 สถานที่เวลาคงเดิมคือที่โรงเรียนสุนทรวิจิตรครับท่านวันนี้เอาแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านสมพงษ์อุบวรรณนะครับทีมงาน5นาที สำหรับเพื่อนครูนะครับนำเอาสาระดีๆหลากหลาย นะครับแวดวงการศึกษาบ้านเรา นะครับข่าวสหกรณ์ นะครับสหกรณ์เพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้าน นะครับใครยังไม่ สมัครนะครับก็รีบสมัครนะครับ มีแต่ได้กับได้ นะครับวันนี้เป็นวันพุธนะครับวันพุธ ก็หลังจาก5นาทีเพื่อนครูก็มีข่าวสารสาระมาเติมเต็ม เอายังไงวันนี้นะครับวันนี้ นะครับท่านคุณครูวีระไมตรีนะครับจากโรงเรียนบ้านวังไฮหนองกุง นะครับก็เรียนเชิญท่านที่เคารพรักนะครับร่วมงานฌาปนกิจ คุณแม่จรไมตรี นะครับที่ เมนป่าช้านะครับเมนป่าช้า บ้านคำเตยหมู่6นะครับเวลา 13 นาฬิกา นะครับขอบคุณท่านสัมพันธ์นวลงามนะครับ ทีมงาน ส่งข่าวมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลย มาที่ เมื่อวานนี้ก่อนเมื่อวานนี้นะครับทางนายอินนาโอนาคอพัฒนานะครับต้อนรับ คุณครูที่ย้ายมาใหม่นะครับคุณครูตุลาการอินทริงนะครับลูกหลานทางบ้านหนองผือ นะครับมาดูแลคุณพ่อเนาะนอกจากนั้นคุณครู ภานุวัฒน์อุ่นตานะครับก็ย้ายมาจากอนุบาลบ้านแพงนะครับทีมเบิร์กทีมงาน ของนายอินนาโอนาคอพัฒนาสมบูรณ์แบบนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับทีมงานนายอินนาโอนาคอพัฒนานะฮะก็ร่วมกัน นะครับร่วมกันในการ กระทำข้อมูลนะครับในเรื่องของโรงเรียน ประชารัฐเดิมนะครับ โดยทีมงานที่ ผู้รับผิดชอบหลักนะครับก็คือ คุณครูสศิธรนะครับคุณครูเปีย นะครับกว่าจะเสร็จก็ ประมาณ 3 ทุ่มนะครับเรียบร้อยไปแล้วนะครับสลับข้อมูล อย่างไรก็แล้วแต่นะครับทางสน.ผู้รับผิดชอบนะครับศึกษานิเทศผู้รับผิดชอบ <coughs> ท่านสน.อดิศร นะครับก็บอกว่าตอนนี้นะครับโรงเรียนที่ มีการกรอกข้อมูลนะครับกรอกข้อมูล เสร็จเรียบร้อย 100% นี่30โรงเรียนนะครับยังอีก10โรงเรียน <laughs> มีโรงเรียนอะไรบ้างโรงเรียนที่สำเร็จไปแล้วนะครับชุมชนกระพอกท่าดอกแก้วพระทายชุมชนประสานมิตรป่าว่านนาในโพนเพกนาโพ อุเทนวิทยาคารเวินพระบาทอูนนาคำนกกกนาหัวบ่อ นาอินนาโอนาคอพัฒนาหาดแพงบ้านตาล บ้านสามัคคีบ้านโพนบก บ้านพนอม บ้านหนองเทา ชุมชนไผ่ล้อมบ้านขามเตี้ยใหญ่ ขว้างครีชูชาติขามเตี้ย ท่านผอ.ชูชาตินามเสาบ้านท่า ลาดสามัคคีบ้านหนองสาหร่ายบ้านนางัว บ้านพันเฮาดอนดูนะครับอันนี้คือ30โรงเรียน นะครับที่ได้คีย์ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ 100% นายอินของเราเมื่อคืนนี้ก็ประมาณเกือบ3 ทุ่มนะครับอ้าวอีก10โรงเรียน <laughs> ช่วยกันช่วยกันนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะต้องทั้งครูทั้งผู้บริหาร นะครับทั้งครูทั้งผู้บริหารก็จะต้องตอบ มาที่กระทรวงศึกษาธิการนะครับ คณะรัฐมนตรีได้แต่งตั้งข้าราชการการเมืองกระทรวงศึกษาธิการ4ราย มีใครบ้างครับมีนายสุทธิชัย จรูญเนตรนะครับดำรงตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายณรงค์ดูดิ่ง นะครับดำรงตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นะครับคุณหญิงกัลยาโสพลพานิช นางสาวอรพินเพชรทัศน์นะครับดำรงตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ นางเจิมมาศจึงเลิศสิรินะครับดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเลขานุการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับปฏิบัติหน้าที่เลขานุการ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการคุณหญิงกัลยาโสพลพานิชนะครับอันนี้ก็คือ ผู้ที่มาช่วยงาน นะครับของ กระทรวงศึกษาธิการ เพื่อเป็นการหยุดการแพร่ การกระจายของการติดเชื้อนะครับสิ่งสำคัญจึงต้องให้บุคลากรทางภาครัฐและเอกชนสามารถทำงานจากระยะไกลได้ นะครับทางกระทรวงศึกษาธิการก็มีคำแนะนำและเคล็ดลับในการปฏิบัติงานณที่พักอาศัย นะครับหรือว่า work from home 5 ข้อ 5 ข้อมาฝาก 1. จัดเตรียมพื้นที่ทำงานของคุณ 2. ทำตามกิจวัตรประจำวันของคุณ 3. ลิสต์รายการสิ่งที่ต้องทำ 4. สื่อสาร นะครับ 5 นี่ก็คือการหยุดพัก นะครับอันนี้ก็คือแนวทาง work from home ที่กระทรวงศึกษาธิการได้ ดำเนินการ นะครับแจ้งไปทางไลน์ทุกท่านก็ร่วมด้วยช่วยกัน ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ คุณตรีนุชเทียนทองนะครับบอกว่ากระทรวงศึกษาธิการยืนยัน เปิดภาคเรียนตามกำหนดเดิมคือ 17 พฤษภาคม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง รอดูนะครับรอดูว่าการประเมินสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิดนะครับ -19 นี่เป็นอย่างไร นะครับต้องรอดูก่อน พูดถึงโควิดแล้วนี่โอ้โหนะฮะ สื่อมวลชนหลายที่นะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อวานนี้ 1,400 โควิดระลอกใหม่โหด กว่าเดิม นะครับเชื้ออยู่ในร่างกายนานขึ้น ปอดอักเสบมากขึ้นในวัยรุ่น ไม่ถึงสัปดาห์ออกอาการรุนแรงเร็วขึ้นกว่าของเดิม ปริมาณเชื้อในโพรงจมูกเสมหะมากกว่าเดิมเชื้อกระจายง่าย นะครับสัปดาห์นี้ก็จะมีเคสป่วยหนักเพิ่มขึ้น อันนี้คือโควิดนะครับอันตรายมากๆเลยนะครับในช่วงนี้ สิ่งที่ดีที่สุดนะครับก็คือการป้องกันตนเอง มาที่พาดข่าวต่างๆนะครับทางอินโฟกราฟิกของสำนักข่าวต่างๆทาง Post Today Post Today บอกว่าประกาศใช้วัคซีนพาสปอร์ตสำหรับผู้เดินทางระหว่างประเทศนะครับที่ฉีดวัคซีนโควิด -19 ขึ้นทะเบียนถูกต้อง Post Today พระราชบัญญัติงบประมาณ 65 2565 เข้าคณะรัฐมนตรี 11 พฤษภาคม 2564 คาดว่าจะมีการถกหรือว่าอภิปรายในสภานะครับ 27-28 พฤษภาคมนะก็คงจะเปิดเรียนแล้วนะครับ จำนวนผู้ติดโควิด -19 นะครับที่รักษาตัวในโรงพยาบาลนครพนมนะครับจากข้อมูลวันที่ 19 นะครับ สรุปแล้ว 52 ราย ไปดูรายละเอียดทางเว็บก็แล้วกัน ท่านรัฐมนตรีตรีนุชเทียนทอง confirm วันเปิดเทอม นะครับ ยัน เปิดเรียน 17 พฤษภาคมนี้แต่ม.1 ม.4 อาจต้องเลื่อนสอบนะครับอันนี้ท่านสมพงษ์ นะครับได้รายงานไปแล้วนะครับเมื่อกี้นี้นะครับ อะไรต่างๆรายงานไปแล้ว สหรัฐอเมริกาอันนี้จาก TNN World สหรัฐอเมริกาปรับคำแนะนำการเดินทางโดยขอชาวอเมริกัน เลี่ยงไป 80% ของทั้งโลก นะครับประเทศไทยจัดอยู่ในลิสต์นะครับทบทวนก่อนเดินทาง ขอความร่วมมือญาติ งดส่งส้มตำทุเรียนเยี่ยมผู้ป่วยโควิด -19 ในโรงพยาบาลสนามนะครับอันนี้เป็นข้อมูลจาก ช่องวัน 31 ข่าวช่องวัน นะครับ มาที่กระทรวงศึกษาธิการอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ก็ดูใน Facebook นะครับศึกษาธิการ 360 องศาบอกว่าสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนหรือว่าสช.รับสมัครบุคคลเพื่อสรรหาและเลือกสรร เป็นพนักงานราชการทั่วไปเงินเดือน 18,000 บาท ก็มีตำแหน่งครูผู้สอนการศึกษาพิเศษ 26 อัตราพนักงานด้านกฎหมาย 4 อัตราพนักงานจัดการงานทั่วไป 26 อัตราค่าธรรมเนียมสมัครสอบ 380 บาทนะครับสมัครออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมงนะตั้งแต่ 19-23 เมษายน 2564 เอายังไงรายละเอียดดูที่ทาง เว็บไซต์นะครับ opec.go.th นะครับลูกหลานที่กำลังว่างงานก็คงจะมีวิธีการในการ รับสมัครนะครับ มาที่7วิธี7วิธี7วิธีปลุกความ นะ7วิธีปลุก ปลุกความอยากทำงานในตัวคุณอ้าวคนที่หมดไฟนะครับลองอ่านดูนะครับลองฟังดูนะครับ เราสรรหามาให้แล้ว7วิธีปลุกความอยากทำงานในตัวคุณ1นะครับเขียนทุกเช้าก่อนเริ่มงาน เป็นการเขียนเพื่อระบายความรู้สึกนะครับช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น และมองเห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนะครับก็คือการบันทึกนั่นแหละ ผู้บริหารเรา ทำยังไงท่านผอ.ชัดชัย เขียนสมุดหมายเหตุก็พอแล้วแต่ละวันนั้น เอามาไว้ที่บ้านเนอะแต่บางคนเนี่ยเป็นเดือนยังไม่เขียน <laughs> เขียนทุกวันนะครับเราก็จะได้เห็นอะไรหลายอย่าง อันนี้ข้อที่1นะครับเขียนทุกเช้าก่อนเริ่มงานข้อที่2ตั้งเป้าหมายแล้วไปให้ถึง ตั้งเป้าสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวันนะเพื่อเป็นการท้าทายตัวเองและถือเป็นการพัฒนาตัวเองไปในตัว ประการที่3นะครับเพิ่มทักษะใหม่ให้ตัวเอง นะครับการศึกษาทักษะเพิ่มเติมนะครับจะทำให้คุณได้โฟกัส กับเรื่องที่กำลังสนใจจนลืมความเบื่อหน่ายจากการทำงาน นะครับทักษะใหม่ๆโดยเฉพาะทักษะทางด้านเทคโนโลยีนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับเพื่อนครูของเรานะครับทักษะทางด้านเทคโนโลยีเราต้องมีเพราะมีแล้วมันคุ้มนะครับเข้า Facebook เข้า LINE ประการต่อมานะครับจัดโต๊ะใหม่ให้ดีกว่าเดิมนะเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ นอกจากช่วยให้หายเบื่อแล้วยังเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศนะครับทำให้รู้สึกอยากทำงานมากขึ้นนะเปลี่ยนมุมเปลี่ยน สไตล์ ต่อมานะครับขยับร่างกายสักนิดนี่สุดยอดเลยนะครับการนั่งทำงาน หรือว่าการนั่งท่าเดิมนานๆนะครับทำให้สมองอ่อนล้านะครับควรขยับร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนอิริยาบถ หรือการเดินไปทักทายเพื่อนร่วมงานนี่นั่งอยู่โต๊ะนานๆก็ไปบ้าง ประการที่6นะครับหาอะไรดื่ม นะครับนั่งอยู่ห้องก็กาแฟสักถ้วย แบรนด์นะอันนี้ก็จะช่วยเพิ่มพลังในการทำงานได้นะแต่อย่าลืมที่จะดื่มน้ำ นะในระหว่างวันด้วยนะครับโอ้ยน้ำนี่สำคัญมากเลยนะครับใครดื่มน้ำนี่สำคัญเลย ประการสุดท้ายวิธีที่7นะครับก็คือ7วิธีปลุกความทำงานในตัวคุณความอยากทำงานก็คือลองหัวเราะ <laughs> ลองหัวเราะ เพราะว่าเป็นไงครับเพราะว่าเสียงหัวเราะนี่ ช่วยลดระดับความเครียดได้ นะครับดังนั้น ควรทำสิ่งที่ทำให้ตัวเองหัวเราะเช่นดูคลิปตลก เยอะแยะนะครับเข้าไปเลยในคลิปนั้น เพื่อนฝูงก็ส่งมาอันนี้เป็น7วิธีปลุกความอยากทำงานในตัวคุณนะฮะมี7วิธีนะครับมีเขียนทุกเช้าก่อนเริ่มงานตั้งเป้าหมายแล้วไปให้ถึงเพิ่มทักษะใหม่ให้ตัวเองจัดโต๊ะใหม่ให้ดีกว่าเดิม ขยับร่างกายสักนิดหาอะไรดื่มลองหัวเราะ เอาละครับ5นาทีสำหรับเพื่อนครูวันนี้หลังข่าวนะครับเรามีข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมนะครับก็มาปิดท้ายด้วยข้อคิด นะครับที่บอกว่า เชื่อมาตลอดว่าถ้าเราดีกับใคร เราจะได้รับความดีนั้นกลับมา แต่ในโลกของความเป็นจริงสอนให้รู้ว่า คิดจะดีกับใคร ก็ต้องดีให้ถูกคนด้วยนะครับ ด้วยรักและปรารถนาดีจากผมเจริญพร คำจารย์นะครับสมพงษ์ อุมวันพร้อมพันธ์กุลภาวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ